สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตามที่สัญญาไว้นะครับ ภารกิจต่อไปหลังจากหายเป็นจุดขาวแล้ว เราจะมาทำภารกิจกู้ความสวยของเจ้าปลาตัวนี้กันครับ สำหรับ EP นี้ จะขอเริ่มต้นเป็น EP แรกการกู้ความสวยของน้องคืนมานะครับ หลังจากที่หายจุดขาวเห็นไหมครับ หัวของน้องก็เล็กลงเห็นไหมครับ drop ลง ค่อนข้างเล็กลงเลยแหละครับยังเห็นได้ชัดเห็นไหมครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ยังคงความแดงอยู่นะครับ ภารกิจครั้งนี้นะครับ ผมจะเพิ่มตัวช่วยเข้าไปนะครับผมเป็นฮีตเตอร์ทำความร้อนนะครับที่อยู่มุมนู้นเห็นไหมครับ เป็นฮีตเตอร์ทำความร้อน ของผมเป็นตู้36นิ้วนะครับผมจะใช้ เจ้าฮีตเตอร์เนี่ยนะครับขนาดที่200วัตต์นะครับ ปรับอุณหภูมิไว้ที่30องศานะครับ แล้วก็ นำมาติดใกล้ๆกับตรงที่เป็น ตัว ฟองอากาศเห็นไหมครับเพื่อ ฟองอากาศตัวนี้จะดันความร้อนเพื่อมาถ่ายเทให้ทั่วบริเวณตู้เห็นไหมครับ วันนี้ก็จะเป็นวันแรกนะครับที่ผม ได้ใส่เจ้าฮีตเตอร์ลงไปนะครับ ก็เราจะมาคอยดูความเปลี่ยนแปลงกันนะครับ สำหรับเจ้าปลาตัวนี้ ว่า จะเปลี่ยนไปได้เยอะขนาดไหนนะครับ คลิปนี้ก็เป็น EP 1 เป็นคลิปสั้นๆนะครับ แล้วมาดูความเปลี่ยนแปลงใน EP ถัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ